มาอีกแล้วคนสวย <laughs> วันนี้ไม่ต้องให้เห็นคอ เดี๋ยวเขาจะเห็นรอยย่นของเรา <laughs> เอาแต่หน้าพอ <laughs> ทำไมหน้าตึงคอย่นประมาณนี้แม่นบ่โอ้ยเนาะผู้ถามก็ได้บ่เกรงใจโปรไฟล์ข้อยเลย <laughs> มันเป็นแอป ช่วงนี้ซัมเมอร์ สาวแหล่ก็ต้องอาศัยแอป เพราะว่าหน้าดำ <laughs> มาตอบคำถาม มาตอบคำถามให้กับสาวสวย แตงโมสวย แตงโมโต สัจธรรมของมนุษย์อีหล่าเอ๋ยสิเว้าให้ฟังเนาะสัจธรรมของมนุษย์มีอีหยังแน่ เกิดแก่เจ็บตาย วันหนึ่งหนูก็ต้องวนเวียนมาณจุดๆนี้เหมือนยาย ยายใช้แอปค่ะ มันเป็นแอปแอปพลิเคชัน <laughs> แอปพลิเคชัน iPhone เนี่ยมันสุดยอดอีหลี ถ่ายผีให้เป็นคน อีหลีเปลี่ยนหน้าได้ มาแต่ยกกล้องขึ้นนี่เปลี่ยนเป็นอีกคนนึงเลยอะลองนะ ลอง คิดว่าหนูก็น่าจะใช้เหมือนกัน ประมาณเนี้ย มันเป็นแอปที่เราสามารถเลือกใช้ได้แบบสบายๆเลย เป็นร้อยๆ เป็นพันๆแบบพันๆหน้าตา ชอบแบบไหน ผมสีดำ สีทอง หน้าเกาหลี หน้าญี่ปุ่น หน้าจีน หน้าแขก ได้หมดเลยอะ มันเป็นแอป มันเป็นแอป ถ้าหนูยังไม่เคลียร์ ถ้ายังคาใจ ลอง หนูต้องลองไปซื้อมาใช้ มันอาจจะเปลี่ยนหน้าตาเราได้ แต่มันจะเปลี่ยนสันดานคนไม่ได้นะ ใครที่สันดานแบบไหนมันก็จะเป็นแบบนั้น ประมาณนี้เลย มาตอบคำถาม อันไหนที่เราคิดว่ามันสวยงาม มันดูแล้วเพลิดเพลินเจริญใจ เฮาก็เอามาใช้ เป็นการ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ พี่ยูจะนำเสนอให้ใช้รูปแบบหลากหลาย อย่าซ้ำซากจำเจ อีหยังที่มันแบบตื่นตาตื่นใจ หรือว่าอีหยังที่เบิ่งแล้วมันสบายตาสบายใจ จัดเลย ท่านประธานสั่งมา ประมาณนี้เลย เอาจริงๆนะ บ่ได้เว้าเล่นเด้มันตามอายุเนาะ สัจธรรมมนุษย์เกิดแก่เจ็บตาย เฮาเคยเป็นเด็กน้อย มาเป็นวัยหนุ่มสาว มาเป็นวัยผู้ใหญ่ วัยทำงาน แล้วก็มาถึงวัยแก่ชรา แล้วก็ไปตามกาลเวลา แล้วแต่ไผสิไปไวไปช้า เนี่ยมันเป็นสัจธรรมของมนุษย์ ต้อง เขาเอิ้นอิหยังล่ะหนีบ่พ้น ไม่พ้นสักราย เจอทุกคน แล้วแต่ว่าไผสิพ้อไวหรือว่าผู้ใดฟ้าวก็ไปก่อน อิหยังประมาณนี้ แต่ทุกคนก็ไปอยู่ที่เดียวกันนั่นแหละ เป็นเถ้าถ่าน เป็นผงธุลี เอาไปลอยอังคาร พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อยู่แม่น้ำเจ้าพระยาน่ะ ประมาณนี้เลยอะ แม่นเจ้าสิไปอาศัยมือแพทย์มือหมอระดับของแบบอันดับหนึ่งของโลก ประมาณเนี่ย เจ้าฮอดวัยน่ะ วัยชราน่ะ หรือว่าวัยที่ผู้สูงอายุเนี่ย เจ้าก็ต้องเหี่ยวต้องย่น บ่รอด บ่รอด บ่รอดจักราย บักแตงโมตึงๆ ใหญ่ๆ อะ คือกัน เหมือนกัน เหมือนของหนูเลย ตอนนี้หนูกำลังเต่งตึง อีกไม่นานหนูก็จะกลับมาถึง หรือว่าเดินทางมาถึง ณ จุดๆ นี้เหมือนคุณยาย แล้วก็ไม่เชื่อหรอกว่าหนูก็จะไม่ใช้แอป หนูก็ใช้แอปเหมือนกันนะลูก เหมือนกันใช่ไหม ใช้แอปเหมือนยายไหม ยายอายุเยอะแล้วนะ แต่แอปมันผ่านมาออกมาได้ขนาดเนี้ย ยายก็ดีใจนะ มันเป็นยาชูกำลังอีกอย่างหนึ่ง จริงๆ นะ แม่นบ่ พี่น้องว่าบ่ มันเป็นความ จั่งใดล่ะ ความสุขทางใจก็ว่าได้ เล่าสู่กันฟัง เป็นการตอบคำถามสำหรับคำถามนี้ ถ้ายังข้องใจหรือว่ายังอะไร คอกับหน้าทำไมตึงไม่เหมือนกัน คำตอบก็คือยายใช้แอป แอปพลิเคชัน <laughs> โอเคไหมคะ หรือว่ามีคำถามอะไรอีก คำว่ายาย ยายจะต้องอายุเท่าไหร่ขึ้นไปล่ะ ยายก็มีหลายแบบเนาะ ยายตามฐานะ หรือว่าตามที่ลูกหลานเรียก หรือว่ายายตามอายุที่เราเกิด ว่าเกิดนาน เกิดน้อย เกิดช้า เขาเรียกยาย แต่ยายอายุเยอะแล้วค่ะ ยายใช้แอปแล้วยายได้แอปเดียวผ่านเนี่ย ยายก็ดีใจแล้วลูก เป็นยาชูกำลัง คือมันไม่หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะ มันเป็นความสุขทางใจ โอเคไหมคะ <laughs> โอเคไหม บล็อกหน้าได้ก็โอเคนะ แอปเดียวผ่านค่ะ ไม่ต้องแอปสองแอปสามทับกันจนจำหน้าตัวเองไม่ได้ ไม่ใช่ค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรพิเศษ มา ถามมาแล้วยายจะตอบ สัจธรรมของมนุษย์ลูก จำไว้นะ สักวันหนูก็ต้องเดินทางมา ณ จุดๆ นี้เหมือนยายเช่นกันค่ะ <laughs> โอเคไหมคะ